บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ แดดร่มลมตกเวลาเย็นนะคะ บายบาย ป้าส้มก็ ออกมาทำสวนข้างบ้าน พอดีได้ต้นไม้มาค่ะ เพื่อนบ้านให้มา เพื่อนบ้านเห็นว่าเราชอบปลูกต้นไม้เขาก็เลย เอามาให้ค่ะเนี่ยค่ะ ได้เป็นต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆนะคะ เขาบอกว่าเป็นบอนดำค่ะ อาจจะเป็นแบล็คเมจิกค่ะ เห็นมีของเพื่อนๆหลายคนงามดี สวยงาม ก็เลยไปเปิดคลิปดูว่าเขาปลูกกันยังไงเลี้ยงกันยังไงค่ะ เปิดดูคลิปของป้าบัวก็หลายรอบ งามดีค่ะ ก็เลยไปหาดิน ปลูกบัวค่ะ เนี่ยค่ะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ให้ดินนิ่ม เพื่อที่จะปลูกบอนนะคะ ก็ ทำแบบ ให้ดินมันเนียนๆนะคะ ดินที่เขาขายมันก็เนียนมาอยู่แล้ว เราก็ ขุดให้เป็นหลุมๆ แล้วก็ เอาต้นไม้ลงได้เลย นี่เขามีต้นเล็กต้นน้อยอยู่ ทั้งหมด3ต้น อุ้ยมีหน่อด้วยค่ะ 1 2 3 4 5 กับต้นใหญ่ค่ะ เนี่ยเป็นหน่อทั้งนั้นเลยนะคะ อีกหน่อยก็คงแตกมา เยอะ พอเขาแตกเราก็ค่อยขยายอีกทีเนาะ ตอนนี้ก็ปลูกในกระถางเดียวไปก่อน ศึกษาเลี้ยงดูเขาไปก่อนนะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกวิธีเลี้ยงหน่อยนะคะ ป้าส้มไม่เคยเลี้ยงบัวแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่บอนค่ะ Black Magic เพื่อนบ้านให้มาเห็นเราชอบปลูกต้นไม้เต็มบ้านเลย เขาก็เลยเอามาให้ปลูกค่ะ แค่นี้น่าจะพอแล้วเนาะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเติมน้ำแล้วก็วางในที่รำไรก่อนเนาะ แล้วเขาแข็งแรงแล้วเราค่อยให้ไปโดนแดดนะคะ Black Magic ค่ะ เป็นบอนที่ต้องเลี้ยงในน้ำ คอยช่วยกันลุ้นต่อไปนะคะ เขาจะรอดหรือจะงามไหม จะอัปเดตมาให้ชมอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ